หน้าฝนเนี่ยแมลงมันจะเยอะ
โรคเยอะด้วย
ใช้เชนไดร้ท์
ฉีดอะไร
ปล่อยกลิ่นปลาเค็ม
สเปรย์ปรับอากาศ
สงสัยจะหล่นไว้
ตายหมด
ไปกวาดลูก
เชนไดร้ท์ แมลงตาย
ฆ่าไปเลยค่ะ